โอ้ น้องเอ้ย รังแรก เห็นตอนบ่าย 2:30 กว่านะครับ รังแรก โอ้ย วันนี้วันที่ 8 เนาะ โอ้ จะตามเจอครับ คนมันตีทิ้งตีขว้างหมด ขี้หมาก ผึ้งไม่ทำรัง แล้วก็ขี้ผึ้งครับ กินแล้วหนึ่งรัง รังใหญ่เลยนะครับ นี่ผมกำลังเดินไปตีนะครับ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะครับ รังโอเมเจ้าเลย ต่ำๆ ครับ รังสวยๆ ใหญ่ๆ นะครับ ยกหน่อย อ่ะ เดี๋ยวจุดคบไปลุยเลย เดี๋ยวให้ดูตอนตีนะครับ จุดคบเลยครับ เอาควันนำหน้าก่อนนะครับ ผึ้งมันอยู่ต่ำๆ ควันเยอะๆ ยิ่งดีนะครับ เอาให้ติดดีๆ สักหน่อยนะครับ จะเดินใส่เลย ไป ลุยเลย นี่รังผึ้งต่ำ เป็นไง เต็มไหมเนาะ เออ ได้ลูกอยู่นะครับ สวยเลย โอ้ย อีกจัก 3 วัน 4 วัน โอ้ เต็มแผ่นอายะ โอ้ ควันมากโพด เดี๋ยวดูอีกหนึ่งข้าง โอ้ ยังไม่เต็มดีนะครับ โอ้โห งามขนาดพี่น้อง ต่ำๆ ปลา นะครับ รังต่ำๆ สวยเลย อ่ะ ดูอีกหนึ่งข้างครับ ควันมันเยอะไปหน่อยนะครับนี่ โอ้ ถือว่าขาวอักหลักงามระดับพรีเมียมครับนี่ ถือว่าสวยเลย เอาควันเยอะ ขออนุญาตตัดก่อนนะครับ โอ้โห สวยจัดนะครับ ตัดเลยครับพี่น้อง น้ำมีไม่เยอะ เออ ถ้ามีหัวหนามก็นี้ เอาแค่นี้พอ โอ้ นี่ครับหัวหนาม ได้แค่นี้แหละ ง่ามมัน นี่ครับ แผ่นสวยๆ ครับ เบ้อ งามขนาด